สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ เช้านี้ข่าวเรื่องโควิด สิบเก้า มีข่าวที่มาซ้ำเติม สร้างความน่ากลัวเพิ่มขึ้น ตัวเลขของเราเพิ่มขึ้น สี่พัน กว่าต่อวัน แต่เวียดนามครับ ข่าวล่าสุดกระจายไปทั่วโลก ข่าวบอกว่าเวียดนามเนี่ยเจอเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่นี้เป็นการผสมกันระหว่างไวรัสชนิดกลายพันธุ์ที่พบในอังกฤษและอินเดีย และมาเจอที่เวียดนามคือมาผสมกันครับ กลายเป็นไฮบริดที่มีความสามารถในการแพร่กระจายในอากาศได้รวดเร็วมาก ข่าวนี้มาจากกระทรวงสาธารณสุขของเวียดนาม เพราะว่าตัวเลขของคนติดเชื้อในเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวเหมือนกัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เวียดนามก็ทำได้ดีพอสมควร แต่ว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นปรากฏว่ามีจังหวัดที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ชาร์ตที่เห็นนี้ก็เปรียบเทียบนะครับ ว่าตอนเดือนเมษาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกรา ตอนเดือนมกรานั้นจะเห็นเลยว่าเส้นค่อนข้างแบน แต่พอมาถึงปลายเดือนเมษาพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ กระทรวงสาธารณสุขของเวียดนามบอกว่าไวรัสชนิดลูกผสมเนี่ยสามารถแพร่กระจายในอากาศได้รวดเร็วมาก กระทรวงประกาศบอกว่าตรวจพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ในรหัสพันธุกรรมระดับโลกด้วยนะครับ ผมเชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขของไทยเราก็คงได้รับรหัสพันธุกรรมที่เวียดนามได้แบ่งปันข้อมูลไปทั่วโลก ทุกวันนี้เชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรอังกฤษและก็อินเดียกลายเป็นสายพันธุ์ที่พบมากที่สุดในกลุ่มของผู้ป่วยโควิดรายใหม่ของเวียดนาม กระทรวงสาธารณสุขของเวียดนามบอกว่าตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปดสิบเจ็ด รายเมื่อวานนี้ เขานับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภา จนถึง หกโมงเช้าของเวลาวันนี้ รวมแล้วผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย หกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อในชุมชนทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็อยู่ในจังหวัดบักซาง บักซางนี่อยู่ทางตอนเหนือนะครับ ที่บักซางมี ห้าสิบเจ็ด ราย และในจังหวัดบักนิน ยี่สิบเจ็ด ราย แม้กระทั่งในเมืองหลวงนะครับ ฮานอย ก็มีเริ่มเจาะเข้ามาถึงเมืองหลวง หนึ่ง ราย ทั้งหมดนี้มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย ยืนยันผลกลุ่มก่อนหน้านี้ หรือไม่ก็เชื่อมโยงกับการระบาดแบบกลุ่มก้อน เวียดนามมีผู้ป่วยหายดีรวม สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย ถูกกักตัวและเฝ้าติดตามขณะนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ราย ยอดผู้ป่วยโรคโควิดที่ติดเชื้อในท้องถิ่นเวียดนาม ตอนนี้รวมแล้ว ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นับถึงเมื่อตอนเช้า นี่ครับ สถานการณ์โลกนี่ไม่น่าไว้วางใจจริงๆ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงผันผวนและทรุดได้ครับ ขนาดเวียดนามเนี่ยที่เรามองว่าเอาอยู่นะทำได้ดีแล้วนะ แต่ปรากฏว่ามันสามารถที่จะพลิกผันสถานการณ์ได้ เพราะว่าเจ้าโควิดเนี่ย ไอไวรัสส่วนเนี้ยมันมีลูกเล่น มันมีสัญชาตญาณการอยู่รอดสูงมาก จึงทำให้เราอยู่เฉยๆไม่ได้เป็นอันขาด ดังนั้นเพื่อนบ้านเราตอนนี้มีปัญหาหนักทั้งนั้นนะครับ และตัวเราเองด้วย เหมือนเราป่วยเพื่อนเราก็ป่วยด้วยกันไปหมด ภาคใต้มาเลเซียก็เพิ่งประกาศ total lockdown ล็อกดาวน์เต็มรูปแบบ เมียนมาก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น เพราะว่ามีปัญหาทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาทั้งเรื่องการเมือง นี่เวียดนาม ประเทศลาวนั้นก็ล็อกดาวน์หรือมินิล็อกดาวน์ไประยะหนึ่งแล้วครับ กัมพูชาก็มีปัญหาหนักพอสมควร นี่พอเวียดนามซึ่งเดิมเราคิดว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนั้นออกมาบอกว่า น่ากลัว แล้วถ้ามันเป็นไฮบริดมาแปลว่าเป็นเป็นลูกผสมเนี่ย มันแสดงว่ามันสามารถพลิกผันตามสถานการณ์ได้ แล้วมันก็เจอกันได้ยังไงครับ ที่อังกฤษนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเมื่อวานสื่อออกมาเตือนเหมือนกัน บอกว่าสงสัยจะ น่ากลัว เพราะว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ย มันมาแย่งส่วนแบ่งตลาด สามในสี่ละเดิมที สายพันธุ์หลักในอังกฤษเขาเรียกเคนต์ เค อี เอ็น ที ชื่อเมืองเหมือนกัน สายพันธุ์เคนต์แต่ปรากฏว่าสายพันธุ์อินเดียพอเข้ามานี่ กระจายอย่างรวดเร็วเลย ที่มีอยู่ในไทยของเราส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อังกฤษ แล้วก็เริ่มเจอสายพันธุ์อินเดียบ้างแล้วแต่เวียดนามเนี่ยทั้งๆที่เขาก็ล็อก เส้นทางเข้าออกพอสมควรเนี่ย เอ๊ะมันไป ผสม กันที่เวียดนามยังไงระหว่างสายพันธุ์อังกฤษกับสายพันธุ์อินเดีย เรื่องนี้ คงจะได้ความกระจ่างจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ในเร็วๆวันนี้ครับเพราะว่าเราเอง ในไทยก็ต้องสกัดให้อยู่ เพราะว่าการไปมาหาสู่ระหว่างเวียดนาม กับประเทศอื่นๆถึงแม้ว่าจะลดลงจำกัดตรวจกันอย่างเหนียวแน่นเนี่ยแต่ก็ไว้วางใจอะไรไม่ได้เป็นอันขาด ฉะนั้นข่าวที่ได้รับอยู่ขณะนี้ก็คือต้องเตรียมการให้ดี การผสมระหว่าง ยู เค ภาษารหัสพันธุกรรมเขาเรียกว่าสาย ยู เค อังกฤษเนี่ย B บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ส่วนสายพันธุ์อินเดียเนี่ย บี จุดหนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุดสอง กระทรวงสาธารณสุขของเวียดนามเปิดเผยว่า มันแพร่ได้ทางอากาศอย่างรวดเร็ว ทางอากาศด้วยนะครับ ตรงนี้แหละ ถ้ามันแพร่ทางอากาศที่เรียกว่า airborne ได้ น่ากังวล องค์การอนามัยโลก ก็พูดถึง ทั้งสี่สายพันธุ์ที่กำลัง แพร่อยู่ในโลกนี้ สายพันธุ์อินเดียอังกฤษ แอฟริกาใต้และก็บราซิล ของเราเองก็ต้องระมัดระวัง ให้ใกล้ชิดมิฉะนั้น ตัวเลขถึงทุกวันนี้ก็ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะทรุดโทรมเช้าวันนี้ครับ ตัวเลขที่ยังน่ากังวลอยู่ ก็คือ ยอดผู้ป่วยนี่ครับ สี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ก็ สี่พันแปด สี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด นี้ อยู่ในเรือนจำนี่ หนึ่งพันเก้าร้อย ใหม่นะครับนี่ใหม่ และอื่นๆ สองพันหกร้อย เสียชีวิต ยี่สิบสี่ ยอดสะสมตั้งแต่เมษาเป็นต้นมา หนึ่งแสน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้ว นี่คือ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือการกระจาย ตัวอย่างรวดเร็ว เช้าวันนี้พาดหัวก็เป็นเรื่องของ วัคซีน ซิโนฟาร์ม ที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้แถลงวันก่อน ก็ยืนยันกันนะครับว่ามีคนสนใจมาก หนึ่งล้านโดสที่จะมามิถุนายนนั้นมีคนจองกัน เยอะมาก บอกว่า ถ้าหน่วยงานไหนซื้อไปต้องฉีดให้กับพนักงานฟรีนะครับห้ามขายต่อ ไม่ใช่แปลว่าองค์กรไหนจองไปเท่าไหร่แล้วก็ไปขายต่อหรือฉีดกับพนักงานหรือสมาชิกในกลุ่มนั้นแล้วก็คิดตังค์ไม่ได้นะครับ คุณหมอนิธิ <coughs> ออกมาชี้แจง คุณหมอนิธิมหานนท์ในฐานะเป็นเลขาธิการ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ยืนยันนะครับว่า ไม่มีการหากำไรจากวัคซีนซิโนฟาร์ม เอกชนที่รับซื้อไป ขายต่อไม่ได้นะครับ และประชาชนต้องได้ฉีดฟรีด้วย คุณหมอ นิธิบอกว่าต้องขอโทษที่แถลงข่าวพูดเร็วเกินไป มีคนคิดเลขไม่ทันเข้าใจไปว่า ราชวิทยาลัยจะหากำไรจากวัคซีนตัวเลือก ขอเรียนว่าไม่เป็นความจริง สรุปสั้นๆดังนี้ครับ คุณหมอบอกว่า ถ้าทุนที่ซื้อวัคซีนมาเท่ากับ X ค่าขนส่งเท่ากับ Y ค่าเก็บรักษาเท่ากับ Z ค่าประกันเท่ากับ V ราชวิทยาลัยจะจัดให้องค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชนที่ต้องการนำไปฉีด ให้กับบุคลากรภายใน ที่มีชื่อตัวตนระบุชัดเจน ต้องมีชื่อระบุชัดเจนนะครับ แล้วก็จะขายราคานี้ครับ X บวก Y บวก Z บวก V เท่านั้น คือไม่มีการบวกกำไร ไม่มีการบวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว และยังมีข้อกำหนดว่า ทุกแห่งจะไปขายให้บุคลากร หรือคนอื่นต่อไม่ได้เป็นอันขาด แต่ท่านจะไปจ้างสถานพยาบาลใดๆฉีด สถานพยาบาลนั้น จะไปคิดค่าบริการอื่น ก็เป็นข้อตกลงระหว่าง สถานพยาบาลและองค์กรที่รับวัคซีนจากวิทยาลัยไป คุณหมอนิธิบอกว่าดังนั้น ประชาชนที่องค์กรนั้นๆจะดูแล จะได้รับบริหาร จะได้รับบริการฉีดวัคซีนฟรีครับฟรีนะครับย้ำ อันนี้เป็นการแบ่งเบาภาระงบประมาณ และการกระจายการฉีดวัคซีนให้ประเทศร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุข แต่ประชาชนเป็นคนๆอาจจะไม่สามารถรับวัคซีน ทางเลือกนี้ได้ อย่างไรก็ดี คิวของท่านในวัคซีนหลักของประเทศจะได้เร็วขึ้น คุณหมอนิธิบอกผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ คุณหมอบอกต่อว่านอกจากนี้ถ้าเป็นบริษัทเอกชน ราชวิทยาลัยมีข้อกำหนดว่าท่านต้องซื้อวัคซีนเพิ่มอีกร้อยละสิบเพื่อบริจาคให้รัฐนำไปฉีดให้กับประชาชน ที่ด้อยโอกาส และไม่ได้อยู่กับองค์กรใดๆเช่น ผู้ค้าขายอิสระบนทางเท้าหรือในตลาด ตรงนี้น่าสนใจ ตรงนี้เป็นประเด็นใหม่นะครับ ถ้าบริษัทเอกชน มาซื้อ วัคซีนซีโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ทางราชวิทยาลัย มีข้อกำหนดนะครับว่าต้องซื้อวัคซีนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เอาไปบริจาคให้กับรัฐบาล เอาไปฉีดให้กับประชาชนด้อยโอกาสนะครับ นี่ก็เป็น แนวทางใหม่ ซึ่ง เพิ่งได้ยินจากคุณหมอนิธิ ก็ต้องถือว่าเป็นบุญกุศล ก็ต้องถือว่านี่เป็นการช่วยกัน ผู้มีสตางค์ และต้องการฉีด ซีโนฟาร์มก็ องค์กรนั้นต้องซื้อไป แต่ฉีดให้กับพนักงานหรือคนที่มาฉีดนั้นฟรีนะครับ ห้ามคิดตังค์ ส่วนองค์กรเหล่านั้นไม่ว่าจะรัฐภาครัฐเช่นปตท.ที่มีข่าวออกมาหรือสภาอุตสาหกรรมเอกชนเนี่ย มาซื้อได้ ซื้อนั้นราคาบวกประกันละ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่บวกกำไรใดๆทั้งสิ้น มีค่าขนส่งค่ายา ค่าประกัน เท่านั้น ซื้อไปแล้วองค์กรเหล่านั้นต้องไปฉีดให้กับ คนที่มีชื่อปรากฏเป็นตัวตนจริงๆเนี่ยฟรีนะครับ ห้ามไปคิดสตางค์ นอกจากนั้น บริษัทเอกชน บริษัทเอกชนนะครับ ถ้ามาซื้อ กับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย มีเงื่อนไขหนึ่ง ต้องซื้อเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ให้นำไปบริจาคให้กับรัฐบาล ให้กับรัฐบาลเพื่อนำไปฉีดให้กับประชาชนด้อยโอกาส และไม่ได้อยู่กับองค์กรใดๆเช่น ผู้ค้าขายอิสระบนทางเท้าหรือในตลาดเป็นต้น นี่คือ ความเคลื่อนไหวใหม่ล่าสุด เช้าวันนี้ วันอาทิตย์ที่สามสิบพฤษภาคม ยังไม่มีข่าวดีมากนะ คุณหมอนิธิก็เขียน ใน Twitter ของท่านใน Facebook ของท่าน ว่าเห็นข่าว ที่เวียดนาม กำลังเผชิญกับสายพันธุ์ผสมใหม่ และ มีการแพร่เชื้อในเวียดนามอย่างรวดเร็ว ซึ่ง ทำให้กลัวกันนะครับ ความกลัวก็เกิดขึ้นว่าโอ้ เจ้าไวรัสโคโรนาไวรัสตัวนี้ไม่ธรรมดา มันรู้ว่ามีวัคซีนมา มันก็เลยปรับ มันปรับตัวเก่งกว่ามนุษย์อีกนะครับ มัน หลบเลี่ยง วัคซีน ด้วยการกลายพันธุ์ ผู้ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้อธิบายครับว่าที่ ไวรัสกลายพันธุ์นั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะมันต้องรอดมันต้องไม่ตายเหมือนกัน มันจึง ต้องมีการกลายพันธุ์ และ ที่เราเจอ สี่พัน ใหญ่ๆอังกฤษอินเดีย แอฟริกาใต้บราซิล ที่เข้ามาอยู่ในไทยส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อังกฤษ และเราก็เริ่มเห็นประปรายสายพันธุ์อินเดีย แล้วก็มีสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่บอกเจอบางคนแต่ว่าอยู่ใน จุดที่มีการกักตัว แต่ที่เวียดนามตู้มก็มาข่าวเช้าวันนี้บ้านเรา บอกว่า ไปเจอลูกผสมครับ สายพันธุ์อินเดียกับสายพันธุ์อังกฤษไปผสมเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเลย แล้วมันแพร่เร็วกว่าเดิมอีก แปลว่าพอมันผสมกันมันเป็นพันธุ์ใหม่เนี่ย มันกลายเป็น นักวิ่งเลย แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่า กระทรวงสาธารณสุขเวียดนามบอกว่ามันแพร่ในอากาศได้เร็วขึ้นเร็วกว่าอีก เร็วกว่าเดิมอีก ส่วนมันจะแรงกว่า มันจะโจมตีปอด มันจะทำให้อาการหนักเสียชีวิตมากขึ้นหรือไม่ น่าจะยังอยู่ ภายใต้การสอบสวน เพราะว่า กระทรวงสาธารณสุขเวียดนาม ก็ได้ส่งข้อมูล เรื่องพันธุกรรมรหัสพันธุกรรมของสายพันธุ์ผสมใหม่นี้ไปให้ทั่วโลกแล้ว และผมก็เชื่อว่า ของไทยเราเองกระทรวงสาธารณสุขไทยเราก็คงจะได้รับแล้วล่ะ วันนี้ เราน่าจะได้ข้อมูลนะครับจาก การแถลงข่าวหรือจาก แพทย์ของเราไม่ว่าจะเป็น กรมควบคุมโรคหรือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพราะเรื่องนี้ คนไทยควรจะต้องรับทราบข่าว ให้ด่วนและ มีข้อมูลเพียงพอ เพราะว่า คุณหมอนิธิเขียนเลยครับตามข่าว รวดเร็วมากครับคุณหมอนิธินอกจากจะอธิบายถึงเรื่อง ไม่ทำกำไรกับซีโนฟาร์มแล้วและเอกชนซื้อไปต้องซื้อเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปบริจาคให้รัฐเพื่อฉีดให้กับคนยากไร้คนที่ไม่ได้มีสังกัดที่ไหน คุณหมอนิธิก็ยัง เขียนขึ้น โซเชียลมีเดีย บอกพูดถึงเวียดนาม ที่มี สายพันธุ์ใหม่ผสมระหว่างอินเดียกับอังกฤษ บอกว่าทางเดียวที่เราจะสู้กับ การผันแปรของ โควิดนี้ได้คือรีบฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด รีบฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด เพราะว่าไม่มีทางอื่น มันจะผันแปรอย่างไรก็ตามแต่ สิ่งที่เราต้องรับรู้ต้องทำทันทีก็คือ มันเป็น สายพันธุ์ที่ น่ากลัว และ คนไทยนั้น นอกจากจะติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ย ยังควรจะต้องรับรู้ว่า วิธีการที่จะสู้ ก็คือการ สร้างภูมิคุ้มกัน ของตัวเอง โดยเร็วที่สุด และด่วนที่สุด วันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรข้อมูลต่างๆเป็นอย่างไร ทั้งในประเทศต่างประเทศ ติดตามทาง Suthichai live นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไป กด subscribe ใน YouTube ไปที่ YouTube นะครับ ค้นหาคำว่า Suthichai live แล้วไปกดที่ subscribe กดที่กระดิ่งด้วย ผมไลฟ์ปั๊บก็จะเตือนท่านเพื่อท่านจะได้มาร่วมกันติดตามข่าวสาร ที่มีความสำคัญในทุกระยะ ทุกอิริยาบถของการเปลี่ยนแปลง นอกจากเราจะต้องทัน โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ต่างๆแล้วเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องประพฤติตนอย่างไรด้วยครับ ฉะนั้นเกาะติดนะครับ ช่วงนี้ ขอบคุณทุกท่าน